สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มพี่เบิ้มครับ
กลุ่มหกครับผม
ตอนนี้อยู่ที่วัดเชียงมั่นครับ
ครับผม
เชียงมั่นนี่อยู่แถวไหนครับเนี่ย
วัดเชียงมั่นตั้งอยู่ที่ถนนราชบพินัยครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ง่าย
ทำใช่หลังยุบเหรอครับ
ที่เดียวกันครับใกล้ๆกัน
พูดซะยาว
แล้วประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไงครับเนี่ย
วัดเชียงมั่นนะครับเป็นวัดแห่งแรกของเมืองเชียงใหม่ครับสร้างโดยพญามังรายเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ครับครับซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูข้างใน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ เราผมนัดเพื่อนเอาไว้ครับ เฮ้ยมาพอดีเลย
ว่าไงเพื่อน
เป็นเพื่อนจากต่างประเทศครับแลกเปลี่ยนมาเชิญที่อยู่ที่นี่ครับ ไอ้เชิญตรงกลางเลยครับ
พาใครมาด้วยครับเนี่ย
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสอยู่ที่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ลืมชื่อตัวเองเลย
ไม่ไม่ชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อดีครับ ไปครับเราไปดูความเก่ากันดีกว่าครับ
ไปไปไป
เรามาไร้สาระกันอยู่เลย เดินเป็นบอยแบนด์เลยนะ
มึนเนี่ยวิหารนี้เว้ยเป็นวิหารสร้างแบบล้านนา ซึ่งเมื่อก่อนมันจะไม่ใหญ่เลยเมื่อก่อนจะไม่ค่อยใหญ่ปัจจุบัน
เขาลดน้ำเยอะ
ไม่ใช่ ปัจจุบันเนี่ยมันสร้างให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่า จะรองรับนักท่องเที่ยวผู้ศาสนิกชนที่มาทำบุญ
ในเมืองไง
อยู่ในเมืองแล้วด้านในจะประดิษฐานพระประธานอยู่ ใช่พระประธาน
พระเลขาอยู่
ไม่ใช่
โทษโทษโทษ
เนี่ยและด้านหน้าของวัดอ่ะ จะออกแบบลวดลายด้วยลวดลายก้านขด
คือ
ลวดลายก้านขดไง
โอเค
นั่นแหละ Google Google
โทษโทษโทษ
เออ
กูไม่รู้ไง
นั่นแหละเนี่ยก็มีเท่านี้แหละนี่คือวิหารของวัดเชียงมั่น
ได้กลิ่นอะไรเน่าๆเปล่า
กินอะไรวะ
ครับนะ กูว่าชัด
อันนี้ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่พระวิหารหลังเล็กนะครับ
ครับ
เป็นพระวิหารที่เพิ่งได้รับการบูรณะมาเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ประมาณ เจ็ด ปี <laughs> ซึ่งความสำคัญของพระวิหารหลังนี้นะครับก็อยู่ที่เป็นที่ประดิษฐานของ พระแก้วขาวนะครับหรือว่าพระเสตังคามณีแล้วก็เป็นแล้วก็พระศิลาปางทรมานช้างนาราคีรี
ครับผม
ซึ่ง โดยเฉพาะพระแก้วขาวเนี่ยครับเป็นพระพุทธรูปประจำตัวของพระนางจาม จามเทวี
เขาเป็นหวัด
ไม่ใช่ <laughs> ก็พระนางจามเทวีนะครับแห่งแคว้นหริภุญชัยเนี่ยครั้งพญามังรายตีเมืองหริภุญชัยเนี่ยได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดเชียงมั่นเนี่ยครับ
สีใส่บ้านใส่เมือง
ใช่ครับ ก็ เดี๋ยวพาชมความงามรอบๆของพระวิหารเล็กนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เจดีย์วัดเชียงมั่น เป็นเจดีย์ที่แบบ สร้างขึ้นแห่งแรกของวัด แล้วก็ตามหลักศิลาจารึก
อ่า
กล่าวถึงเจดีย์นี้ก่อน เป็นเจดีย์ที่มีช้างล้อม สิบทั้งหมดสิบห้าเชือกตามแบบศิลปะแบบสุโขทัย ด้านบนเป็นศิลปะแบบล้านนา ทั้งหมดเป็นเครื่องยอดเป็นองค์ระฆังหามิกาแล้วก็ฉัตรวลีข้างบนขึ้นไป เป็นแบบศิลปะแบบล้านนาทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีซุ้มจระนำทั้งหมดสี่ด้านประดิษฐานพระพุทธรูปซึ่งอาจจะหมายถึงพระพุทธเจ้าในภัทรกัปทั้งหมดสี่พระองค์ ที่อุบัติมาแล้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นบันไดนาคนะครับเป็นบันไดพญานาคเป็นบันไดที่ทางขึ้นไปซุ้มจระนำแต่ สร้างไว้ ไม่ได้สร้างเพื่อให้คนเข้าไปได้นะครับครับ
Don't come up
และที่แห่งนี้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเกศธาตุของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เดิมของเจดีย์องค์นี้นะครับเป็นเจดีย์ที่ สร้างบน หอนอนของ พญามังรายครับ ซึ่งพระองค์ได้อุทิศถวายสร้างเจดีย์ครอบ พระตำหนักของพระองค์ขึ้นมานะครับแล้วก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าครับ ด้านบนครับ
เอาครับผมผมได้ยินมาว่า ตรงนี้คือพระอุโบสถนะครับผมตั้งอยู่หลังวิหารเป็นพระอุโบสถเป็นที่ตั้งของศิลาจารึกเป็นของวัดเชียงมั่นที่กล่าวถึงประวัติของตอนพญาเมงราย มาที่เชียงใหม่ครับผม ส่วน จะเอ่อทั้งรอบโบสถ์มีการตกแต่งอุโบสถด้วยลายทองและการแกะสลักไม้บริเวณคิ้วโข่งเออคิ้วโก่งโกงคิ้วคิ้วโข่งอะไรล่ะ มีลักษณะเป็นโก่งคิ้วระหว่างเสานะครับหรือเราจะเรียกกันว่า ทรงผมเบงจิต้าแฝด อยู่ด้วยกัน อ๋อ แล้วก็ อะไรนะแล้วก็หน้าหน้าบันลายพันธุ์พฤกษา แบบหน้าต่างไหมนะครับนี่อันนี้เขาเรียกกันว่าอย่างนั้นก็ ปกติตอนตอนนี้ครับ เก็บของเก่า เสียดายที่ทางวัดไม่อนุญาตให้เข้าไป รับชม ครับขอบคุณครับ
มื่นและนี่นะก็คือหอไตรวัดเชียงมั่น หอไตรในที่เนี่ยคือเป็นที่เก็บของพระไตรปิฎกและใบลานต่างๆที่เป็นความสำคัญของพุทธศาสนาซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยเดิมทีมันเป็นหอไตรสองชั้นซึ่งตั้งอยู่บนบกซึ่งด้านล่างจะก่ออิฐแต่ด้านบนจะ ทำด้วยไม้ซึ่งจะสังเกตว่าตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนให้มันอยู่กลางน้ำ เหตุผลที่ตั้งอยู่กลางน้ำก็เพราะว่าเนื่องจากป้องกันปลวกและแมลงต่างๆที่จะเข้าไปกัดกินพระไตรปิฎกได้อีกเหตุผลหนึ่ง ที่ที่น่าจะสร้างช่วยสร้างสมาธิ ในการเข้าไปศึกษาพระธรรม ในนั้นเพราะว่าน้ำจะเป็นตัวกำบังต่อสิ่งแวดล้อมที่ รบกวนสมาธิ
อ้าวครับแล้ววันนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทริปของเราแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ หวังว่าเพื่อนๆ
เยี่ยมมากครับ
พี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ก็คงจะได้รับความรู้และสาระและความบันเทิงจากกลุ่มของพวกเรานะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเริ่มมาอยู่กันที่วัดเชียงมั่น วัดเชียงมั่นตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเชียงใหม่ครับ เป็นวัด
อายุครับ
เป็นวัดอะไรนะวัดแห่งแรกของเมืองเชียงใหม่
ใช่ครับ
ครับวัดที่แบบ
อายุมากกว่ากรุง
กรุงศรีอยุธยาอีกครับ
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไป ชมกันดีกว่าครับ
ว่าจะเก่าขนาดไหนครับ
เจ้าอาวาส เจ้าอาวาส
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษเดี๋ยวเจ้าอาวาสจะพาเราทัวร์วัดครับ
แขกรับเชิญพิเศษครับ ครับผม
ครับผมติดตามกันด้านในนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าอาวาสจริงมาด่าเอามาเล่นเนี่ยเจ้าอาวาสจริงมาด่า
เออ ใช่แน่
ลองดูก่อนนะว่าเป็นไงเนี่ย